ใช่มึงเนี่ย
กราบสวัสดีครับ
กู้แล้ว กู้แล้วมันไล่
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่บูสุคนครับผม
ไล่ไปเรื่อยเออทีมจะสมัครไล่ไปเรื่อยเท่านั้นละเท่าเดียวละ
มื้อนี้มาใส่เบ็ดครับผมพี่น้อง
ผู้อะไรเนาะ
มื้อนี้มาไก่นะครับพี่น้องเด้อ
เออ
ไล่
มื้อนี้ครับนำมนมา
เออไล่ดาวแล้วก็กลับบ้านไปกินแล้วเขาจะได้กินแล้ว
เอ่ออำเภอ ท่าคันโทพี่น้อง
อันนี้เพิ่นไล่อยู่
จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ มาไก่อยู่จักหน่อยพี่น้อง
เราคุยกันกับเราอยู่
ว่านี่แม่วันใส่
ไล่
มาใส่อ่าวแถวนี้แหละครับ แถวที่ใส่กันนี่ก็
ใส่แล้วเนาะ
น้ำปลาผือปลาอย่างเนี้ย นะครับพี่น้อง
คุณใช่ใช่หลังเออใช่ใช่
ครับส่วนฟังทางนี้พี่น้องครับมันก็เป็นให้หน้าด้วยครับนี่ ขึ้นไปทางนี้ก็มีน้ำมนต์มีผ่านโซ่ ครับ แล้วก็ผ่านออดไปน้ำกันพี่น้องสามพัน อ่ะมาลุ้นกันครับพี่น้องตอนแรกว่าสิมันประมาณครับ
แม่นเรื่อง
ผ่านออดสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีครับผ่านโซ่ครับ
สวัสดีครับ
มื้อนี้มาใส่เบ็ดอันตั้งไอ้
กาฬสินธุ์ทางโท
ไอ้ท่าคันโทครับ
โอ้จังหวัดกาฬสินธุ์บ่เนี่ย
จังหวัดกาฬสินธุ์ครับอำเภอกาฬ
งูนี่พี่น้องเอ้ย
ครับมื้อนี้สิได้หมานบ่หมานมื้อนี้มาล่องเมืองท่าเอ่อท่าคันโทเบิ่งครับ
เปิดไม้ไหมนะมูนี่เนาะ
เปิดไม้ไหมครับเที่ยแรก
เจอแรกครับ จะเงียแม่งได้พี่น้องเด้อ นี่ครับพี่น้อง เงียแม่งครับ นะครับ นี่ครับ เม็ดน้ำมัน นี่ครับ หวก แม่งพี่น้อง ครับ ทุกคนก็มาเกาะ กระดองหัวถ้าน้ำมันเกาะส่วงกลาง ครับ ไปลอยยุงสิละ ดิ้ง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 แหละปลาคอใหญ่มากสวบปาบรวด ครับพี่น้องมื้อนี้น้ำมันมีเงียแม่งครับ เดี๋ยวน้ำมันนี่เสียไปเรื่อยครับ ครับย่างไปย่างมากมาพ่อเจ้าของหน้าเพิ่นครับ สวัสดีครับคุณพ่อครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้คุณพ่อครับอันนี้ ข้าเจ้าเอื้อนนั่นบ้านยังครับนี่
บ้านท่าคันโทอำเภอท่านโทจังหวัดกาฬสินธุ์
โอ้ครับบ้านท่าคันโท มื้อนี้น้ำมันมาฮอดกาฬสินธุ์นะพี่น้องเด้อครับอันนี้คุณพ่อยังน้อยครับเนี่ย
<laughs> พ่อใหญ่กำนันม่วน
โอ้ครับอันนี้คุณพ่อมันเป็นกำนันบ่
แม่น
โอ้ครับพี่น้องเอ้ยครับมาตามต่อครับพี่นี่ครับเออมาตามกำนันครับกำนันนัวพี่น้อง นี่ครับหน้าเพิ่นครับนี่ แม่นหมดครับนี่ น้ำมันใส่ไปอ้าวพุ่นละมันก็เป็นห่วยนะ เป็นห่วย ครับ
ลำห้วยบง
ครับอันนี้เขาเอื้อนล่ำห่วยบงครับพี่น้อง นะครับซื้อซื้อมือน้ำมันออกไปนี่ต้นยูคานะครับ เป็นห่วยครับ มาหอดล่ำห่วยครับผม ทั้งนี้น้ำสีหลายจักน้อยพี่น้อง ในถ่วงคาเทศหน้าน้ำ ครับ ห่วยนี่เขาเอื้อนห่วยสางบงครับพี่น้อง อ่ะถามเจ้าของหน้าว่าเจ้าของหน้าว่าห่วยสางบงเขาว่า ครับน้ำมันก็บ่เคยมาเนาะ ครับ นี่ครับพี่น้อง เป็นลำห้วยยาวพุ่นละครับ โอ้ยพี่น้องครับ ครับพี่น้องวันนี้นี่ก็เสียบ เสียบเงี้ยเรียบร้อยแล้วครับ ข้างจะท้ายแถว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 น้ำตกเนี่ยพี่น้อง ไปพี่น้องปะ เรากลับครับวันที่นี่ เขาเจ้าว่าเงี้ยแม่งมันหลอนเร็ว ถ้าเป็นเงี้ยหวกนี่น้ำมันบ่เรากลับเลยน้ำมันลัดกลับไป หารถเลย วันที่เงี้ยแม่งต้องได้เรากลับครับเพราะว่ามันหลอนง่าย ไปไปเล่ากลับร่วมกันพี่น้องสิมานบ่ส่วงเรากลับ ได้ยินเสียงปลาดินทั้งนี้แหละ ส่วงเล่ากลับพี่น้อง อ่านี่พี่น้องครับผลงาน นั่นน่ะ เอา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 โอ้โหโห โอ้โอ้พี่น้อง อ่ะ ตัวงามอยู่ครับผม อ่าแต้มแรกพี่น้อง เรากลับด้วยนี่ แต้มแรก แต่พี่น้อง เบิ่งคันนี้ครับเบิ่งคันนี้พี่น้องเอ้ยเบิ่งคันนี้ครับ โอ้ยโกงเลยพี่น้องคนนี้ มันป่ามันป่าไหลมัน อย่างพี่น้อง ดู คันเบ็ด โกงเลย พี่นะ โอ้ยป่าคอใหญ่เด้ออยู่อยู่ กูมีเสียงดิน โอ้หลุดแล้วพี่โอ้ โอ้หลุดแล้วพี่น้อง หลุดแล้วครับหลุดแล้ว เสียดายเด้ฮะโอ้ ยังอยู่โอ้ปลาคอไงปลาคอไง ปลาคอไงปลาคอหน่อยวะ โอ้ปลาคอหน่อยพี่น้อง <laughs> โอ้ยเอาขั้นเบ็ดจะโจมเลย เอาขั้นเบ็ดจะ ง้อเลยไหม เอา เรากลับพี่น้องนี่แหละแต้มที่สอง เอ้ยเอาจนขั้นเบ็ดจนง้อเลย ใช่
นี่หันไงเอาไปแล้วบ่
บัว
ว่าไปไป
บัวขั้นไป
เพื่อสนับสนุน
ให้เจ้าใต้ปลาใต้เบ็ดพวกผม
เออบ่คือบ่คือ
สงสัยคาถาอาจารย์โซ่จะเสียแล้ว
ต้องฟังจะบวช จะได้เงี้ยซื้อ เงี้ยหล่อนเก่งพร้อม
ยังได้ได้ตัว
คือคนน้อยครับผม
อ่ะพยายามมาแล้วครับพี่น้อง ใช่ละตัวปลา
มึงจบไป มันจะลูกมัน
โอ้มันอยู่มันอยู่มันอยู่
เอ อจะลูกมัน
อ่ะมันอยู่มันอยู่ของพันโซพี่น้อง
มันจะลูกมัน
โอเค
โอ้เขาเจ้ามาไต่ปลา
มาพี่น้องครับผมได้เวลาแล้วครับ มายามเบ็ดรอบแรกพี่น้องครับ ยามเบ็ดรอบแรกครับผม โอ้ ยังคือเก่าครับ ไป เรื่อยๆครับผม ขั้นนี้เป็นไง อ่ะ ยังดินที่เก่าอยู่ครับผม ยังไม่มีอะไร มีแต้มมีนั่นบ่น้อยเนาะ อย่าเบ็ดรอบแรก คือยังไง โอ้ขั้นนี้หล่อน เนาะ ขั้นนี้เป็นยังไง โอ้ แม่งยังคือเก่าอยู่ เอาพี่น้องเดี๋ยวจังไดน้ำมันที่ไทยเบิ่งได้อถ้าพ่อป่าได้อพี่น้องเด้อ ไปพี่น้องพ่อได้พ่อป่าตัวอยู่ครับผม เสียงตามตรงนี้แหละ ป่าอีหยังโอ้พี่น้องครับ นี่ครับผม โอ้โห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  ตัวงามเลยครับเนี่ย ตัวงามอยู่พี่น้องตัวงามอยู่ ฮะ เดี๋ยวน้ำมันปวดกัน ฮะเอา โอ้ ตัวงามอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับ ตัวแรกแหกมัน <laughs> ครับ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเอาปลาใส่ถุงพี่น้อง อุ้ยกงครับโอ้ยพี่น้องครับ ไอ้ปลาดุกตายพี่น้อง นี่คุณนะ ตัวปลาดุก ตายเลย กินจะโดนแล้วนี่ ว่าอย่างบ่ทันขั้นเป็นโกง ตัวปลาดุกพี่น้องเลย ครับ โอ้ยตัวใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย ตายคอหล่อ <laughs> อ่ะถือว่าเป็นแต้มเพื่อครับผม แต้มที่สองพี่น้อง เรากลับได้สองตัว ไปยามเมื่อกี้ก็ได้สองตัว โอ้ทากันโทษทากันโทษ <laughs> ทากันโทษเฮ็ดคักแท้ทากันโทษเฮ้ยเอามือเศร้าพ่อกันพี่น้อง เออ สวัสดีตอนเช้าครับผม ครับตอนนี้ก็จะมากู้เบ็ดแล้วครับ กู้เบ็ดกลับบ้านครับพี่น้อง ครับ ขั้นแรกครับพี่น้อง อ้าวขั้นแรกก็แหกมันเลยครับผม ฮ่า นะครับ ตัวปลา ตัวงามบ่ อืม ขอหน่อยครับ จำแรกแหกมันพี่น้อง ขอหน่อย ขั้นต่อไปครับ โอ้ยขั้นนี้หมูเลยพี่น้องเอ้ย เอ้ยหมูปูจูเลย คนเดียว ยังบนว่าปลาเนาะ โอ้หมูปูจูเลยพี่น้องเอ้ยขั้น โอ้อยู่อยู่ครับอยู่อยู่โอ้ตายแล้ว โอ้ นะครับ ตายเลย กินทั้งคืน นะครับพี่น้อง เอาถือว่าเป็นแต้มครับสองแต้ม ครับสองแต้ม เสริมเลย อ่าสองสองนี่ก็ได้ปลาคอตัวหนึ่งตัวหนึ่งตาย ขั้นนี้เป็นไง ขั้นนี้ร้อน เอา ยังได้น้ำมันพ่อป่าสุดท้ายบ้างพี่น้องครับผม บรรยากาศยามเช้าพี่น้อง ทาคันโท มึงแค่นี้ครับพี่น้อง โอ้ปลาพี่น้อง ปลาดุกครับ ปลาดุก มาเลยครับสองเสานี่ โอ้ปลาดุกพี่น้อง หลุด นะครับ โอ้ มาเลย นี่ครับ เอา แต้มที่สามครับพี่น้อง มาแล้วสองเสานี่ แต้มที่สามครับปลาดุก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  นั่นพี่น้องครับ ปลาดุกครับ มาแล้วครับสองเสานี่พี่น้องเอ้ย ไปเรื่อยๆครับผม สองเสานี่พี่น้อง เริ่มมันขึ้นมันขึ้นแล้วครับ สองเสานี่ ขั้นนี้เป็นยังไง โอ้โหนี่ครับนั่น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 อือหือหือหือ อ๋อพี่น้องครับ มาอีกแล้วครับสองเสามาอีกแล้ว ฮะ นี่ครับ ช่วงเช้านี่ก็กู้เบ็ดเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ครับท่าคันโทพี่น้องท่าคันโท ตั้งกาฬสินธุ์พี่พี่น้องเอ้ย ครับมาหมานดอกครับผม ช่วงมาใส่หัวค่ำก็ มีแต่น้ำมนต์ครับทีมงานนี่แหละ แต่ว่าเด็กมากพี่จักไผเป็นไผ นะครับ มาส่วนมากสิเป็นเบ็ด สองดวง <laughs> ส่วนมาก ออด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 อยู่น้ำห่วยน้ำหยังนี่พี่น้องเอ้ย มนุษย์ไฟฟ้า เท่านี้ก็ได้อยู่ สี่ตัวพี่น้องครับผม ก็พอได้กินอยู่ครับ เท่านี้ก็ได้ ตอนที่นี้ก็สิกลับบ้านแล้วครับผมพี่น้อง คือสิใบไม้อีกแล้วครับท่าคันโทนี่คือคือสิใบไม้อีกแล้วครับ เพราะว่า กติกาบ่กติกาเนาะ พาเล่นเบ็ดสองดวงพี่น้อง บ่ไหว เอาเช้านี้น้ำมนต์ก็ กลับแล้วครับผมแล้วก็ขอบคุณหลายด้วยครับเด้อที่เขามาติดตามช่องน้ำมนต์พาลุยพี่น้องครับให้ร่ำให้รวยครับผม สำหรับเช้านี้ลาแล้วครับสวัสดีครับ อ่ะ กับพ่อได้ปนได้แก้วครับพี่น้อง ใส่ของพันโซ่พี่น้อง โอ้
บวชครับไปบวช
แปรบวชแปรบวชโอ้ตัวก็ได้อยู่ได้อยู่มันอยู่มันอยู่ นี่มันอยู่ อ่า
มันก็ได้ไทยแต่ปรากฏนั่นแหละ
โอ้ มันอยู่มันอยู่มันอยู่ โอ้
โอ้ยเนาะ
ทาคันโท โอ้พันโซ่มากหลายทาคันโท
มาแห้ง
มากแง่ บอกแห้งทากันโท
ตัวมันแห้ง
บ่ได้ยินฟังโซ่จมบ่ได้ยินจม
เออคนรูปรอไหม
จัง
เฮ้ยดุกข้องใหญ่
ห้องใหญ่
ดุกไม่กินดุก
ลูก
โอ
โอ้ยบวกอยู่ตัวนึง
้ โอ้บวกไงโอ
บอกตัวนึง
เราได้มาขึ้นแล้วบ่
้ อาดหัว
ต้องเก็บต้องเก็บ
โอ้
ต้องเก็บ
โอ้พี่บ่ายได้ละตัว
ผมพันดุกโอ้พันดุกงานดีเลยว่ะ
ต้องเก็บครับ
เนาะ
ต้องเก็บไงโอ้ยทำนี่ก็เอาเลยทิพตัวกับห้วยลงตัว
อืม นี่นะตัวนี้
โอ้ยตามันถั่วตัวลูกตัวนี้
โอ้ตาถั่วปะ
อืม
เอาทากันโทษพี่น้องอันนี้ของพันดุกเออคนได้บกโบกเว้ย เราคล้องแซมตลอดเลยวะพันดุกนี่ ได้บกโบกตัวนึง ถ้าไว้ตัวนี้ก็สูสี โอ้ครับอันนี้ปลา ร่วมของน้ำมนต์ครับผม ของคนอื่นบ่ทาย หมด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  โอ้
ปลาปูอยู่เลยเลยไอ้
ผู้ขี้ซ่า อยู่สังคมจะของ
เรื่องบ่น่าครับผม
อยู่กับท่านครับตัวผู้ขี้ซ่า
ใครตัวบลากปืนอยู่เขาเรื่องปืนหลัก
ไอ้บักยกได้ผู้เดียวนึง
เห็นไหมเจ้า
อ่ะจะได้กลับบ้านกลับช่องแล้วครับพี่น้อง บ่ค่อยมาหรอกครับมื้อนี้ ครับกับพ่อได้อยู่ได้กินครับผม